ในกราบพุทธรูปองค์ใหญ่ๆมันก็เลยมีความสุขขึ้น นี่นะมองนี่สมัยก่อนนี่เราเป็นงั้นนะ มองด้วยความระลึกถึงอุปการะคุณอันยิ่งใหญ่ ที่ เราสามารถรู้บุญรู้บาป และรู้ทิศทางเดินที่จะเข้าสู่มหาปรินิพพานได้นะ นี่ส่วนมากกันไม่เป็นที่ ส่วนมากยังสงสัยที่นี่พระเราเนี่ย ยังสงสัยเรื่องบุญเรื่องบาป เรื่องมรรคเรื่องผล เรื่องนรกเรื่องสวรรค์นี่สงสัยนะพระเรานี่ ถ้าไม่สงสัยก็จะเข้าสู่โสดาเลยนะลูกนะนี่ พระเรานี่สงสัย คือก็รู้อยู่แต่ก็พอเข้าใจอยู่ว่าเรื่องบุญเรื่องบาปแต่มันสงสัยนะคือยังไม่รู้จริงเรียกว่ายังไม่รู้จริง นี่เขาเรียกว่าสงสัยยังไม่สิ้นสงสัย นี่ก็พระเราส่วนมากก็เป็นอย่างนั้นจึงพากันเละตุ้มเป๊ะดังที่เห็นแต่ถ้าพระที่ไม่สิ้นสงสัยในคุณพระรัตนตรัยจะไม่เป็นนะลูกนะนี่พูดให้ฟังเลยนี่จะไม่เป็นจะไม่มีความรู้สึกอย่างอื่นเลย จะเป็นความรู้สึกที่เป็นหนึ่งเดียวก็คือมรรคก็คือผลหนึ่งเดียวก็คือมรรคก็คือผลเพราะว่าสิ้นสงสัยแล้วนี่ผู้สิ้นสงสัยย่อมที่เป็นอย่างนี้ ส่วนมากมันยังสงสัยที่ใช่ไหมล่ะสงสัยเรื่องบุญเรื่องบาปสงสัยว่าไอ้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เลิศประเสริฐจริงไหม สงสัยเรื่องนรกสวรรค์มีจริงไหม คือเชื่อแบบ คือไม่เต็มหน่อยคือเป็นกึ่งอะ จะว่าเชื่อก็เชื่อเป็นแบบลมๆแรงๆก็เชื่อแบบเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างทำนองนี้แหละ แต่อาศัยว่าพระเหลืองเป็นการอยู่ดีกินดีมีคนกราบมีคนไหว้ พูดอะไรขึ้น ก็ไม่มีใครมายุ่งอะไรมากมายนักนั่นเองส่วนมากก็เลยเข้ามากันอย่างนั้น ไม่มีคำว่าสิ้นสงสัยไง นี่ดังที่ทราบนะลูกนะถ้าสิ้นสงสัยนี่จะมีความคิดนึกตึกตองอย่างเดียวเลย เกิดความหิริความละอายแก่ใจโอตตัปปะความสะดุ้งเกรงกลัวต่อบาปเลยมีความนึกคิดตึกตองอย่างเดียวก็คือมรรคคือผลคือมรรคคือผลนี่โดยถ่ายเดียวนี่ผู้ที่สิ้นสงสัย ผู้ที่สิ้นสงสัยในคุณพระรัตนตรัยในคุณพระรัตนตรัยผู้นั้น เปิดประตูพระนิพพานแล้วนี่เป็นอย่างนี้นะลูกนะจะไม่มีความสงสัยใดๆเลย และเป็นผู้ที่อ่อนน้อมถ่อมตน และไม่ได้ไปยุ่งเหยิงวุ่นวายกับใครเป็นผู้ที่จ้องพระนิพพานจ้องพระนิพพานตลอดหากไม่สามารถที่จะเข้าสู่มหาปรินิพพานได้ในปัจจุบันก็แน่ใจตายใจว่าจะต้องชาติใดชาติหนึ่งใน8ชาติใน3ชาตินะหรือชาตินี้ แล้วแต่ความเพียรพยายามนี่มันจะตรงไปตรงไปเพราะสิ้นสงสัยผู้สิ้นสงสัยจะเป็นอย่างนี้ ถ้าผู้ยังไม่สิ้นสงสัยก็ไม่ได้ผู้ที่ไม่สิ้นสงสัยก็จะไม่ได้ตรงต่อพระนิพพาน กบฏมาก็ดังที่ลูกเห็น หาเจ็ดแหล่กินบ้างหาไปเล่นการเมืองบ้าง ใช้คำพูดคำจาด้วยความคิดของตัวเองบ้าง ไม่ได้ใช้ความคิดใน หลักคำสอน ไม่ได้กระทำตามหลักคำสอน ไม่ได้ปฏิบัติตามนั้นเลยเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ก็ทำตามนั่นตามความคิดคิดว่าน่าจะทำอย่างนี้ดีนั่นน่าจะทำอย่างนี้ดีนี่เรียกว่าผู้ที่ยังสงสัย แต่ผู้ที่สงสัยนี่จะไม่เป็น ปั้งเลยตรงนี้เนี่ย มรรคผลปณิพานมรรคผลนิพพานพระพุทธเจ้ามันจะยังไงเชื่อได้เหตุเชื่อได้ผลปั๊บ ตั้งแต่เรื่องการทานรักษาศีลการภาวนาหรือศีลสมาธิปัญญาโน่นตรงไปพระนิพพานตรงไปพระนิพพานนี่คือความเป็นจริงสำหรับผู้ที่สิ้นสงสัยในคุณพระรัตนตรัยนะแต่ที่ผู้ที่สงสัยนี่โอ้นี่ก็ดังที่ลูกเห็นทั่วโลกดินแดนนั่น นู่นไปเล่นการเมืองนู่นนู่นไปเล่นหุ้นกับเขานู่นนู่นไปเล่นลิงเล่นลายกับเขานู่นไปหา นู่นหาจีบสาวในลิงในลายนู่นสารพัดที่จะเป็น นี่เขาเรียกว่าผู้ที่ไม่สิ้นสงสัย มีบุญบาปจริงไหมนะเนี่ย แล้วเราทำนี้เราจะได้บุญได้กุศล ดังที่ในเขียนไว้ไหมนะนั่น นรกเป็นยังไงนะสวรรค์เป็นยังไงนะเนี่ยไปแล้ว นี่เราทำดีเราจะได้ดีไหมนะแต่ทำไมผู้ทำชั่วได้ดีมีถมไปนั่นผู้ทำดีได้ชั่วก็มีมากนั่นผู้ทำดีก็ได้ดีมีถมไปเราทำดีมันจะได้ดีไหมนะเอาไปมา ความเคลือบแคลงสงสัยก็มากขึ้นมากขึ้นก็ไม่ทำดีเลย นู่นไปทำชั่วนั่นเห็นไหมก็ดังที่เราเห็นพระดังที่เห็นอุบาสกอุบาสิกาดังที่เราเห็นนี่เรียกว่าผู้ที่ยังไม่สิ้นสงสัย นี่ผู้ที่สงสัยนี่ เนี่ยบวชมากบวชหลายพรรษาก็จริงแต่ผู้นี้ยังไม่สิ้นสงสัย คุกคีอยู่กับ พุทธศาสนาก็ตามแต่ผู้นี้ไม่สิ้นสงสัย เรียนมากจนเป็นมหาถึง7ประโยค8ประโยค9ประโยคก็ตามผู้นี้ไม่สิ้นสงสัย ยังสงสัยเพราะตำราหนึ่งว่าอย่างนี้ตำราหนึ่งว่าอย่างนี้เอาตำรามารวมกันแล้วก็คิดว่าตำรานี้ถูกไหมตำรานั้นถูกไหมเลยเป็นคนขี้สงสัย ไม่ลงใจก็เหมือนกับพระอานนท์ขนาดพระโสดาบันนะพระอานนท์นี่ ก็ไม่ได้สงสัยในคุณพระรัตนตรัยหรอกแต่พูดถึงว่าพระสูตรไหนนาจะดีนั่นพระสูตรนี้ก็ดีพระสูตรนั้นก็ดีคำสอนจุดนี้ก็ดีคำสอนจุดนั้นก็ดีนี่ขนาดโสดาบันนะลูกนั่นผู้ที่สิ้นสงสัยในคุณพระรัตนตรัยแล้วแต่ว่า เห็นไหมล่ะ มันก็ยังขวางด้วยบทบาทแห่งพระสูตรต่างๆกว่าที่จะลงเอยกันได้เห็นไหมล่ะก็ต้องวางทุกพระสูตร จนจิตไม่ยึดมั่นถือมั่นพระสูตรใดๆ นั่น ผลสุดท้ายก็วางภาระได้พระสูตรเดียวก็คือพระสูตรใจนั่น รู้ตัวเองว่าภพชาติสิ้นแล้วนั่นเห็นพระอานนท์เป็นอย่างนั้นแต่พวกเรานี่มันสงสัยต่อไปสงสัยต่อไปเรียนมากก็สงสัยมากนั่นเรียนน้อยก็สงสัยน้อย แต่ปฏิบัติแบบผู้สิ้นสงสัย อันนี้หายาก ผู้ปฏิบัติน้อยก็สงสัยน้อยเหมือนกันนี่ปัจจุบันนะผู้ปฏิบัติมากก็สงสัยมากนั่น นี่คือความสงสัยไม่ได้สิ้นสงสัยทั้งภาคปริยัติและภาคปฏิบัติ ไม่ใช่ว่าปฏิบัติแล้วจะสิ้นสงสัยไม่นะลูกนะ ปฏิบัติไปยิ่งสงสัยก็มีเยอะ ผลสุดท้ายก็ต้องศึกษาลาเพศก็ดังที่เห็นครูบาอาจารย์ที่เด่นดังนั่นนะ ได้ฌานได้ญาณในสมัยของหลวงปู่มั่นได้ฌานได้ญาณในสมัยของ สมณโคดมพุทธเจ้าที่ยังทรงพระชนอยู่ ก็ยังไม่สิ้นสงสัย เนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องอื่นเลย การที่ทำจิตภาวนาผู้ที่สิ้นสงสัยผู้นั้น ก็คือโสดาบัน ผู้นี้เข้าสู่อริยบุคคล เมื่ออริยบุคคลขั้นต้นเกิดการสิ้นสงสัยยุติ ไม่ว่าผู้นั้นจะบวชหรือไม่บวช การในที่จะทำมรรคทำผลเกิดขึ้นในมรรคในผลขั้นสูงสุด ย่อมอยู่ในจิตใจของผู้นั้นตลอดเวลา นี่คือผู้ที่สิ้นสงสัยในคุณพระรัตนตรัยในขั้นเริ่มต้น ผู้นั้นไม่หวั่นไหว ไม่ได้สนใจใยดีกับสิ่งอื่นคือไม่ได้เชื่อสิ่งอื่นเลยนอกจากพระรัตนตรัยคือพระพุทธธรรมพระสงฆ์ ผู้นี้สิ้นสงสัย นั้นการที่จะเพียรพยายามเพื่อมรรคเพื่อผลขั้นสุดโต่งเป็นไปได้อย่างรวดเร็ว เนี่ย ก็เหมือน พระพาธิยะนั่น ก็เหมือนสันติอมาตย์เนี่ย เหมือนหลายต่อหลายรูปนั่นผู้ที่สิ้นสงสัยก็เหมือนพระโมคคัลลาพระสารีบุตร พอฟังเทศน์ฟังธรรมของพระอัสสชิปั๊บนั่นก็สิ้นสงสัย ไม่สงสัยในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นยังไง นี่ผู้ที่สั่งสมอบรมบารมีมามากย่อมที่จะเป็นอย่างนี้แต่พวกเรานี่ที่ เรียนไปก็สงสัยไปภาวนาไปก็สงสัยไปเพราะไม่ใช่โลกุตระเป็นโลกิยะ เรียนเป็นคัมภีร์เพื่อสอนเข้าสู่ทางโลกุตระ แต่ขณะที่เรียนเป็นโลกิยะไปเสียนั่น ปฏิบัติ เพื่อละโลกิยะเข้าสู่โลกุตระปฏิบัติไปปฏิบัติไปลงโลกลงทางกลับเป็นโลกิยะไปเสียเนี่ยมันเป็นไปอย่างนั้นมันไม่ได้สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยใจที่มีความมุมานะบากบั่นในมรรคในผล นี่ความเป็นจริง แต่ถ้าสิ้นสงสัยปั๊บคือผู้ที่เข้าสู่กระแสธรรมปั๊บการทำจิตภาวนาจะเป็นไปแบบราบรื่น ดีงามสงบงบเงียบ พุ่งตรงต่อ เมืองพระนิพพาน จากโสดาสกิทาคานาคาและอรหันต์คือผู้ที่สิ้นสงสัยนี่ก็เข้าสู่กระแสธรรมแล้วเรียกว่าโสดาบันเต็มภูมิเลยนะลูกนี่ เมื่อเข้าสู่โสดาบันแล้วความเพียรพยายามในมรรคในผลมีอยู่ตลอดช้าหรือเร็วแล้วแต่สติกำลังปัญญา สติกำลังปัญญาของผู้ที่สั่งสมอบรมบารมีมามากในมรรคในผลหลายภพหลายชาติย่อมที่จะด่วน แต่ผู้ที่สั่งสมอบรมบารมีแบบธรรมดาธรรมดาที่เรียกว่าสุขวิปัสสโกผู้นั้นก็ย่อมที่จะเดินทางไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆชาติใดชาติหนึ่งไม่เกิน7ชาติไม่มีชาติที่8อีกไม่เกิน3ชาติไม่มีชาติที่4อีกและก็ชาติเดียวเข้าสู่มหาปรินิพพานจบเกมตรงนั้นนี่พูดให้ลูกหลานฟังนี่ผู้สิ้นสงสัยก็ผู้ที่ยังสงสัยไม่ว่าภาคปริยัติหรือภาคปฏิบัติ ถ้ายังไม่สิ้นสงสัยมันก็เป็นไปด้วย การที่ไม่ราบรื่นเป็นไปลุ่มลุ่มดอนดอนขาดขาดเขินเขินแต่ผู้ที่สิ้นสงสัยแล้ว ตรงต่อพระนิพพานตรงต่อพระนิพพานนี่คือความเป็นจริง นี่ผู้สิ้นสงสัยเป็นอย่างนี้กับผู้ที่ไม่สิ้นสงสัยคนละอย่างนะลูกนะอันนี้ปฏิบัติมาเนี่ย ตั้งแต่เป็นฆราวาสเลยนี่คือสิ้นสงสัยในคุณพระรัตนตรัย สิ้นสงสัยแบบชนิดที่บอกว่ามีแต่เมืองพระนิพพานเท่านั้นที่จะสามารถดับความทุกข์ทั้งมวลได้ที่อื่นไม่สามารถดับความทุกข์ได้เลยและไม่มีอำนาจใดๆในไตรโลกธาตุที่จะเทียบเท่าหรือเหนืออำนาจของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ที่เรียกว่าพระรัตนตรัยได้เลยนะ ไม่มีความสุขที่ใดที่จะ เสมอเหมือนความสุขในพระพุทธศาสนา ที่ทรงมรรคขั้นต้นขั้นกลางขั้นสูงและสูงสุดนะ นี่คือผู้ที่สิ้นสงสัยมันจะดิ่งตลอดตลอดเดี๋ยวนี้ขณะนี้เดี๋ยวนี้ปณิพพานเดี๋ยวนี้ขณะนี้เดี๋ยวนี้ นั่นตั้งแต่เป็นฆราวาสเลยหลวงปู่นี่จนบทสุดท้ายมันก็มาขาดสะบั้นอยู่ที่นี่ วัดอรัญญวาสี พอมาขาดสะบั้นปั๊บ การสิ้นสงสัย การสิ้นสงสัยมานานตั้งแต่ที่เป็นฆราวาส เมื่อมันขาดสะบั้นปั๊บ ตอนนี้เหมือนมันอยู่ในปัจจุบัน ความเคลือบแคลงสงสัยใดๆทั้งหมด การที่จะหวังมรรคหวังผล หวังอะไรที่ว่ามันหมุนเป็นเกลียวที่ว่าหมุนติ้วๆอยู่ตลอดเวลามันดับเพลิบลงแล้วมันก็อยู่เป็นปกติ ความรัก ความชังความทะเยอทะยานอยาก กับสภาพเป็นมัชฌิมา เป็นพอดี ไม่กระตือรือร้นมาก และไม่มีคำว่าถอยหลัง แต่ไม่มีคำว่ากระตือรือร้นสุดๆเป็นปกติเป็นมัชฌิมาหากแต่ว่ามันกระตือรือร้นภายในเป็นมัชฌิมาของมัน นั่นเมื่อมันดับทั้งโลกอยู่ที่วัดป่าอรัญญวาสีในสมัยที่เป็นฆราวาสอยู่นี่คือความมุมานะบากบั่นไงที่พ่อพูดให้ลูกให้หลานฟังพูดถึงความสิ้นสงสัยการสิ้นสงสัยในจิตในใจมันย่อมที่จะเป็นอย่างนั้น มันสงสัยมามันก็จะ ดับเพลิบไปพร้อมกันความสงสัยเมื่อมันดับไปแล้วมันสิ้นสงสัยพร้อมกันปั๊บ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ปรับสภาพปั๊บเนี่ยความสุขความทุกข์ หรือสิ่งต่างๆมันจะเป็นสภาพปกติ คือรู้ทุกข์รู้สุข รู้ไม่ทุกข์รู้ไม่สุขแต่เป็นปกติ จะว่ากระตือรือร้นก็ไม่ใช่จะว่าถอยความเพียรก็ไม่ใช่ คือเป็นปกติเป็นมัชฌิมานี่ถ้ามันเดินมรรคถูกมันจะไปอย่างนั้น ไม่ได้เรียกว่าไม่มีการสงสัยในพระคุณของพระรัตนตรัย และไม่คิดที่จะกราบใครใดๆในไตรโลกธาตุยกเว้นพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ จะไม่มีสิ่งอื่นเข้าไปแอบแฝงในใจอีกเพราะผู้นี้เข้าสู่กระแสธรรมอย่างสมบูรณ์เต็มภูมิ ถอยหลังไม่ได้ มีแต่เดินหน้าในมรรคในผลในมรรคในผลขั้นสูงสุดต่อไปนี้ย่อมที่จะเป็นอย่างนี้ผู้ปฏิบัติถูกย่อมที่จะเป็นอย่างนี้ นั่นส่วนมากเราไปกราบครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ไม่พูดที่ใช่ไหมก็ดังที่พาลูกพาหลานไป ปิดไว้เนี่ยเมื่อครูบาอาจารย์ปิดไว้ความกระตือรือร้นความทะเยอทะยานอยากของลูกของหลานมันจะมีได้ยังไง ความมุมานะบากบั่นในมรรคในผล มันจะมีได้ยังไง ผู้เป็นครูผู้เป็นบา ย่อมที่จะปลุกใจลูกหลานที่นี่มรรคผลนิพพานยังอยู่เห็นไหมหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลวงตาบัวเห็นไหมนี่มรรคผลนิพพานยังอยู่ยังไม่สูญสิ้นหรือเสื่อมสิ้นไปไหนยังเป็นปกติเป็นอากาลิโกไม่จำกัดกาลเวลาเอาที่ลูกหลาน นี่ที่เห็นมาเป็นอย่างนี้นี่เวลามันละจากความโลภความโกรธความหลงที่มาได้มันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้นั่นเวลามัน ขาดสะบั้นจากภพชาติมันเป็นอย่างนี้นี่เห็นไหมลูกนี่เห็นไหมนี่เอาอย่างนี้สิแล้วผู้ที่ไปเพื่อปฏิบัติก็ เพียรพยายามไงตอนนี้ก็ตือรือร้น มรรคผลพระนิพพานมี มันก็ตือรือร้นตลอดตลอดนี่พูดให้ลูกหลานฟังผู้ที่ไม่เข้าใจเรื่องธรรมะ ก็จะเข้าใจเรื่องธรรมะ ผู้ที่ยังเคลือบแคลงสงสัยในคุณพระรัตนตรัยหรือในมรรคในผลก็จะสิ้นสงสัยในขณะที่ฟังเทศน์ฟังธรรมของพ่อแม่ครูก็ตือรือร้นในมรรคในผลต่อไปนี้หลวงปู่อยากเห็นอย่างนี้ไง อันนี้เราไม่ได้มีครูมีบาที่จะชักจูงจิตใจให้อาจหาญให้ห้าวหาญหล่อ ยกเว้นตำราของพ่อแม่ครู ที่เราได้อ่านชีวประวัติบ้างและได้ฟังเทศน์ฟังธรรมของพ่อแม่ครูหลวงตาบัวบ้าง นี่ หลวงปู่ล่าเขียนประตูบ้างนี่มันเข้าไปสู่ที่จิตที่ใจแต่ทุกวันนี้พ่อไม่เห็นไง ก็ดังที่ไปกราบพ่อแม่ครูนั่นปิดไว้หมดเลยไม่พูด นั่น ไม่ชักจูงลูกหลานไม่ปลุกใจลูกหลาน แล้วลูกหลานจะมีความมุมานะบากบั่นได้ยังไง ก็ใช่ เป็นสิ่งที่ยากลำบาก หาบุคคลผู้ที่มีความมุมานะบากบั่นเพื่อมรรคเพื่อผลยากลำบากมากที่สุด องค์ท่านคงขี้เกียจ คิดมากคงเหนื่อยเปล่า สอนคงไม่มีผลใดๆพระกระทำก็คงไม่มีผลใดๆปล่อยให้สัตว์โลกอยู่ตามกรรมนะถึงกาลเวลาเขาคงเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลเองเราพอแล้วคือจบนี่องค์ท่านคงคิดอย่างนี้แล้วก็เพิกเฉยเสียดังที่เราไปกราบพ่อแม่ครูนั่น ไม่พูด ไม่ได้บอก เพียงแต่พูดให้ฟังบางสิ่งบางอย่างเรียบเรียบเคียงเคียงแล้วก็จุด แล้วลูกหลานจะมีความกระตือรือร้นในมรรคผลได้ยังไง ใช่ไหมล่ะมันก็ต้องปลุกใจลูกหลานให้ลูกหลานมีความกระตือรือร้นในมรรคในผลในการสั่งสมอบรมบารมีจึงจะทำให้ลูกหลานนั้น เป็นผู้ที่มีความใฝ่ใจในมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ และทำให้ลูกหลานนั้น มีความรับผิดชอบในตัวเองนั่นและทำให้ลูกหลานนั้นมีความรับผิดชอบในพระพุทธศาสนาเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมแล้วก็จะเพียรพยายามสู้ทุกข์สู้ยากเพื่อข้ามวัฏสงสารเข้าสู่เมืองพระนิพพานต่อไปอ่ะก็โมทนาลูกสาธุลูก ในกราบพุทธรูปองค์ใหญ่ๆมันก็เลยมีความสุขนั่น ในมองนี่สมัยก่อนนี่เราเป็นงั้นนะ มองด้วยความระลึกถึงอุปการะคุณอันยิ่งใหญ่ ที่ เราสามารถรู้บุญรู้บาป และรู้ทิศทางเดินที่จะเข้าสู่มหาปรินิพพานได้นะ